ถือเลขบัตร728
728ครับ
728ค่ะยกมือเลยค่ะ
ยกมือชูไกลๆเลย728อ๋อ
เชิญเลยค่ะ728นะคะ
ครับ
สาวสวยเลยค่ะ
อ๋อครับครับครับ วันนี้ไม่ทำงานเหรอครับ <laughs> ครับครับ
เครื่องที่5นะคะเลขสุดท้ายนะคะของการมือถือครั้งนี้นะคะขอเชิญหมายเลข297ค่ะ
ครับ ครับ สำหรับแขกผู้มีเกียรติที่ได้5รางวัลแรกของเราไปนะครับคิดถึงมือถืออย่าลืมร้านบูธเคสโมบายนะครับต่อเลยรางวัล5รางวัลต่อไปครับ
ต่อกันด้วยที่ชุดผ้านวมเลยนะคะ5รางวัลนะคะ
ครับผม
ถ้าแขกท่านไหนอยากจะซื้อบัตรอีกยกมือนะคะเดี๋ยวเราไปขายถึงโต๊ะเลยยกมือเลยนะคะ
ทอดไข่ไม่ต้องใช้น้ำมัน
สามารถยกมือได้เลยนะคะเดี๋ยวทางเราจะไปจำหน่ายถึงโต๊ะเลยนะคะ
นะครับเชิญด้านในเลยครับ ครับ ครับ เป็นใจเอายังไง ซัมซุงนะครับไมโครเวฟเครื่องนี้นะครับ
เลย
ครับ
แล้ว
ไปยัง
แกมาใคร
มากับพี่มิกครับ
ฮะ
เดี๋ยวเดินดูรอบๆ
เอาเลยครับ
มากับพี่มิกครับ
พี่ไม่ก็ไปนั่งก่อนเลยแล้วบอกพี่มิกว่าใกล้ถึงแล้วบอก
เดี๋ยวทุกท่านนะจับเลยนะจับเลยแล้วกันจับเลยมาจับ
หรือว่าไม่อยากนั่งก่อน
อย่างร้อนด้วยข้างใน
ร้อนข้างในร้อนข้างนอกเย็นกว่า
นะครับ
ขอเก็บภาพอ่ะ
เก็บผ้าศาลเจ้าเลย
ไปแล้ว
ครับใครเป็นเจ้าของ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
โทรศัพท์ดูช่วยมาจับรางวัลด้านบนนี้นะครับ
เมื่อไหร่ จริงเหรอ
จับไปเดียวครับไปเดียว ขอบคุณมากครับเอาละครับมีเลขอะไรนำหน้า
หมายเลข3ค่ะใครที่หมายเลข3
เลขอะไรอยู่หลัง เลขอะไรอยู่หลัง
หมายเลข5ค่ะ